สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ครับจะมาสรุปผลการจับสลากฟุตบอล AFC Champions League ฤดูกาล 2022 นะครับ ล่าสุดเพิ่งจับสลากกันไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็ตะวันออก ผมจะขอมาโฟกัสที่ฝั่งตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นฝั่งที่มีทีมจากไทยของเราลงทำการแข่งขันนะครับ ไปไล่ดู ทีละกลุ่มเลยแล้วกันนะครับ ไปดูกลุ่ม F นะครับ กลุ่ม F เนี่ยมีความเกี่ยวข้องจากทีมของไทยเราด้วยนะครับ กลุ่ม F เนี่ยก็จะมีชานตงไทฉานนะครับ เป็นทีมแชมป์จากไชนีสซูเปอร์ลีกของจีนนะครับ ทีมนี้ก็จะมีมารุยานเฟเรนี่นะฮะนำทัพด้วยนะครับ แล้วก็มีอุระวะเรดนะครับ ทีมแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพนะครับ แชมป์บอลถ้วยของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทีมที่ 3 คือ Lion City Sailor ครับ ทีมจากสิงคโปร์ครับ เป็นทีมแชมป์ S League ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะมีตังเลยนะครับ ทีมนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขามีกิจการทั้ง Shopee แล้วก็ Garena ด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปได้ตัวคิมชินวุกนะครับกองหน้า ทีมชาติเกาหลีใต้นะเข้ามาเสริมทีมเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็คือทีมจากรอบเพลย์ออฟส่วนทีมที่ 4 ก็คือทีมจากรอบเพลย์ออฟ ฝั่งตะวันออกทีมที่ 4 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นผู้ชนะระหว่างแตกู FC กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมรองแชมป์ไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ คู่นี้มี story น่าสนใจก็คือแตกู FC เนี่ย ทีมอันดับ 3 ของเคลีกนะครับเพิ่งจะแต่งตั้งอเล็กซานเดรกามาเข้ามาคุมทีมนะครับ ซึ่งเขาเป็นอดีตกุนซือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนจะมาคุมแตกูเนี่ยก็คือเพิ่งหมดสัญญากับบุรีรัมย์สดๆร้อนๆเลยนะครับ กลายเป็นว่าในทั่วเอเชียต้องโคจรมาเจอกันนะครับ ซึ่งในรอบเพลย์ออฟเนี่ยบุรีรัมย์จะต้องไปเยือนที่เกาหลีนะครับ ก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบแล้วก็เป็นงานยากพอสมควรนะ เพราะว่าเจอโค้ชเก่าที่รู้ไส้รู้พุงทีมดีด้วยนะครับ เราเล่นกันแค่นัดเดียวนะครับ คือบุรีรัมย์เนี่ยต้องไปชนะให้ได้ที่เกาหลีนะครับ ถึงจะได้เข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เจอกับชานตงไทฉานอุรวะเลแล้วก็ Lion City Sailor นะครับ มาดูกลุ่ม G ครับ ก็จะมี BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เป็นทีมวางโถหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมา จับไปเจอกับชุมนำดราก้อนนะครับ จากเกาหลีใต้ยูไนเต็ดซิตี้จากฟิลิปปินส์แล้วก็เมลเบิร์นซิตี้จากออสเตรเลียนะครับ ไล่ดูคู่แข่งของ BG กันทีละทีมนะครับ ชุมนำดราก้อนนะครับ เป็นแชมป์ FA ครับของเกาหลีใต้ แต่ว่าพวกเขาเป็นทีมจากลีกรองนะครับ เล่นอยู่ใน K League 2 นะครับ แต่ว่ามาได้แชมป์บอลถ้วยนั่นแหละ ก็เลยได้กลับมาเล่น AFC Champions League อีกครั้งในรอบหลายปีเลยนะครับ เล่นครั้งสุดท้ายในปี 2008 ผมก็ไม่ได้ยินชื่อทีมนี้มานานมากแล้วนะ เมื่อก่อนก็เป็นทีมดังพอสมควร ส่วน United City ทีมจากฟิลิปปินส์นะครับ เมื่อปี 2020 นะครับ ก็คือ 2 ปีที่แล้วนะครับ แล้วปี 2021 เนี่ย ลีกฟิลิปปินส์ยกเลิกการแข่งขันนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ก็ดูแล้วค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของความพร้อมแน่นอนนะครับ ก็ทีมนี้คุมทัพโดยเจสันวิทนะครับ ลูกชายของปีเตอร์วิทแล้วก็นักฟุตบอลของทีมเนี่ยก็จะมีพวกสเตฟานชร็อกนะที่เราเห็นในซูซูกิครับนะครับเป็นกัปตันทีม แล้วก็มีมาร์คฮาร์ตมันด้วยกองหน้าที่เคยเล่นในไทยลีกเป็นต้นนะครับ ส่วนทีมสุดท้ายเมลเบิร์นซิตี้ทีมจากเอลีกออสเตรเลียนะครับก็เป็นแชมป์ลีกนะครับทีมนี้ก็เป็นทีมที่ เกมรุกดีที่สุดในลีกนะครับแล้วก็นำทัพโดยพวกนักเตะทีมชาติออสเตรเลียหลายคนนะแมทธิวเล็กกี้เจมี่แมคคาเลน ดูภาพรวมแล้ว BG ผมว่างานไม่ยากนะครับชุมนำกับยูไนเต็ดซิตี้เนี่ยต้องเก็บให้ได้นะครับแล้วก็เมลเบิร์นซิตี้อาจจะเป็นงานแข็งนิดนึงแต่ผมว่า BG มีสิทธิ์ผ่านเข้ารอบได้อีกปีหนึ่งนะครับถ้าปราบชุมนำหรือว่ายูไนเต็ดซิตี้ได้นะครับไม่น่ามีปัญหา มาดูกลุ่ม H นะครับกลุ่ม H ก็จะมีชนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับทีมแข็งจากเกาหลีใต้เลยนะครับเขาก็เป็นแชมป์ลีกด้วยนะครับทีมเก่าของศศลักษณ์ไหประโคนหรือว่าเจ้าพี ย้ายกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ทีมที่2คือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับอดีตทีมของโกอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับปีที่เราได้รองแชมป์เจลีกก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยทีมที่3ครับน่าสนใจก็คือฮองอันยาลายนะครับทีมของพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั่นเองนะครับคุมทัพอยู่ฮองอันยาลายฤดูกาลที่แล้วนำเป็นจ่าฝูงของวีลีกแล้วก็ลีกตัดจบไปนะครับไม่มีการให้แชมป์นะครับก็ถือว่ามาในฐานะโควต้าอันดับหนึ่งของลีกนะครับไม่ได้ในฐานะโควต้าแชมป์แล้วก็อีกทีมคือทีมเพลย์ออฟฝั่งตะวันออกทีมหนึ่งนะครับก็คือเป็นทีมจากจีนออสเตรเลียหรือว่าฟิลิปปินส์นะครับซึ่งโอ้โหดูแล้วฮองยาลายงานหนักมากๆนะเจอทั้งมารินอสเจอทั้งชนบุกนะครับแค่นี้ก็อ้วกแล้วนะครับสำหรับการประเดิมคุมทัพใน ACL ครั้งแรกของพี่โก้นะครับงานยากจริงๆนะฮะถ้ามากลุ่ม I นะครับกลุ่มนี้ก็ทีมจากไทยลีกเราได้ลุ้นเข้าไปนะครับกลุ่มนี้มีคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับทีมใหม่ของเจชนาธิปสงกระสินแชมป์เจลีกทีมล่าสุดนะครับมีกวางโจว FC นะครับเป็นทีมอันดับ3ของ Chinese Super League นะครับซึ่งล่าสุดเหมือนจะมีปัญหาการเงินนะครับนักเตะต่างชาติโดนโละออกหมดเลยนะครับต้องดูว่า พอถึงเวลาแข่งจะมีตัวผู้เล่นเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ทีมที่3คือยะโฮดารุนตักซิม ทีมมหาเศรษฐีของลีกมาเลเซียนะครับล่าสุดเพิ่งไปคว้าตัวเฟอร์นันโดฟอเรสเตียรี่นะครับกองหน้าจากอูดิเนเซ่เข้ามาเลยนะครับเอาจริงเอาจังมากนะครับกับการเล่นทั่วเอเชียแล้วก็ ทีมสุดท้ายก็คือทีมเพลย์ออฟโซนตะวันออกทีมที่3นะครับจะเป็นทีมระหว่างอุนซานฮุนไดกับการท่าเรือนะครับถือว่าท่าเรืองานหนักตั้งแต่เพลย์ออฟเลยนะครับอุนซานนี่ก็เป็นทีมรองแชมป์เคลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผู้เล่นตัวหลัก ยังอยู่กันครบเลยครับแล้วก็ปีนี้ได้จุนอามาโนะนะจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาเสริมด้วยนะครับท่าเรือต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะครับแล้วเข้าไปเนี่ยจะเจอของแข็งอย่างฟอนตาเล่กวางโจวแล้วก็ยะโฮนะครับก็ถ้าเข้าไปก็มีสิทธิ์เจอกับเจชนาธิปนะครับซึ่งปีนี้กฎการส่งผู้เล่นต่างชาติลงเล่นเนี่ยของ AFC Champions League นะครับก็คือ 3+1 เหมือนเดิมแต่ว่าส่งชื่อได้ไม่จำกัดนะครับไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นแค่4คนนี้เพราะฉะนั้นเจชนาธิปมีโอกาสได้ลงเล่นใน AFC Champions League แน่นอนนะครับอยู่ที่การส่งชื่อ ก่อนการแข่งขันนะครับของแต่ละนัดนะครับก็กลุ่มนี้ลุ้นนะลุ้นให้ท่าเรือได้เข้าไปเจอกับเจ้าเจแล้วกันนะครับ ส่วนกลุ่ม J นะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มนี้ก็จะมี เชียงรายยูไนเต็ดของเรานะครับได้จับอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับเจอกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับทีมอันดับ2ของ Chinese Super League นำทัพโดยออสการ์นะครับแล้วก็มีคิดฉีนะครับทีมแชมป์ลีกฮ่องกงนะครับทีมนี้คุมโดยคิมดองจินนะครับอดีตกองหลังของ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ในทีมเนี่ยแน่นอนครับผู้เล่นต่างชาติผู้เล่นโอนสัญชาติเต็มไปหมด ปีที่แล้วก็เจอกับการท่าเรือนะครับเอาชนะท่าเรือของเราได้ด้วยนะครับถือว่าประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็ทีมสุดท้ายคือทีมเพลย์ออฟโซนตะวันออกทีมที่2นะครับเป็นทีมจากออสเตรเลียเมียนมาหรือว่าญี่ปุ่นซึ่งเป็นวิเซลโกเบของอันเดรสอินเนสตารออยู่แล้วนะครับก็ถือว่าไม่ง่ายนะกลุ่มนี้นะครับโดยเฉพาะทีมจากจีนแล้วก็ทีมจากเพลย์ออฟซึ่งคาดว่าจะเป็นวิเซลโกเบนะครับเชียงรายก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับแต่ว่าก็มีประสบการณ์ในระดับ AFC Champions League มาพอสมควรแล้วเราก็ทำได้ดีด้วยนะครับก็ต้องลุ้นหนักครับกับการผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้เป็นครั้งแรกของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับโดย AFC Champions League เนี่ยทีมแชมป์กลุ่มจะได้ผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับส่วนถ้าจบที่2เนี่ยจะต้องลุ้นเป็นอันดับ2ที่ดีที่สุด3ทีมจากทั้งหมด5ทีมนะครับนับเฉพาะโซนตะวันออก นะครับเพราะฉะนั้นจบอันดับ2ก็ยังไม่การันตีนะครับต้องเป็นอันดับ2ที่ดีที่สุดด้วย3ทีมนะครับขณะที่โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับแต่คาดว่าปีนี้ก็อาจจะเตะแบบมีเจ้าภาพเหมือนเดิมนะครับไปเตะสนามกลาง หรือว่ามีทีมที่เป็นเจ้าภาพนะครับไม่มีการเย่าเยือนเพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ยังระบาดกันอยู่แต่ที่แน่นอนก็คือทีมจากไทยเราหมดสิทธิ์นะครับในการเป็นเจ้าภาพแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ยังโดนแบนอยู่เลยนะครับจากเรื่องที่เราต้องไปแก้กฎหมายนะครับในเรื่องของ วาด้านะครับเรื่องสารกระตุ้นนะครับ เดี๋ยวรอบเพลย์ออฟที่บุรีรัมย์กับการท่าเรือจะต้องลงแข่งเนี่ยก็จะเตะวันที่15มีนาคมนะครับเตะกันนัดเดียวแล้วก็รู้ผลเลยส่วนรอบแบ่งกลุ่มจะเริ่มนัดแรกเนี่ยช่วงสงกรานต์นะครับ 15-16 เมษายนนะครับก็แฟนบอลชาวไทยนะครับให้กำลังใจ4สโมสรของไทยเราด้วยนะครับให้ทำผลงานให้ดีนะครับเพื่อที่เราจะได้คงโควต้า4ทีมแบบนี้เอาไว้หรือว่าได้เพิ่มในอนาคตนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ